สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับ EP นี้เราจะมาแบ่งปันกันในเรื่องของ จะทราบได้อย่างไรว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ซึ่งหลายคนเคยสอบถามเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ใครที่เคยลงทะเบียนยืนยันตัวตน KYC กับแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็สร้างบัญชีผู้ใช้งาน โดยมี PIN code 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคลิกเข้ามาที่แอปพลิเคชันทางรัฐแบบนี้ ก็จะต้องใส่ PIN code 6 หลักที่เราเคยลงทะเบียนสร้างบัญชีไว้นะคะ ใส่ PIN 6 หลักเข้าไป ระบบก็จะพามาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนที่ทำยืนยันตัวตน KYC เรียบร้อยแล้ว มีบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐเรียบร้อย มีรหัส PIN 6 หลักเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาอยู่ที่สถานะแบบนี้ รอตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนนี้เป็นต้นไป ตามที่เขาได้แจ้งไว้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว หน้าตาก็จะต้องเป็นแบบนี้ณปัจจุบันนะแล้วตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไป เราจึงจะมาตรวจสอบได้ค่ะว่าสถานะของเรานั้นจะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ทบทวนให้อีกสักนิดนึงนะคะสำหรับกำหนดการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet สำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตั้งแต่ 1 สิงหาคมไปจนถึง 15 กันยายนนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถลงทะเบียนประชาชนผ่านช่องทางที่ภาครัฐกำหนดเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะมีการแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ วันที่ 16 กันยายน ไปจนถึง 15 ตุลาคม 2567 นี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการ เขาก็จะแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันทางรัฐให้เราทราบตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ในขั้นตอนที่ 2 ซึ่งเขาจะมีการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องทำอย่างไร แน่นอนค่ะว่าอาจจะมีบางคนที่กรอกชื่อหรือนามสกุล หรือวันเดือนปีเกิดไว้ไม่ถูกต้อง ระบบก็จะตีกลับมาให้เราได้เข้าไปกรอกข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้เรากรอกข้อมูลการลงทะเบียนให้ตรงกับบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน ชื่อจริง นามสกุล เป็นภาษาไทยตามบัตรประชาชนนะคะ ส่วนวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีวันและไม่มีเดือนเกิดก็ให้ระบุเป็นเครื่องหมายขีดละเอาไว้นะคะ ถามว่าจะทราบได้อย่างไรว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ สถานะการลงทะเบียนโครงการเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อผู้ใช้ถูกพาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงาน ตามที่ฝ้ายโชว์ให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ความหมายก็คือการทำการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล และยืนยันอัตลักษณ์ พร้อมกับการสร้างบัญชีผู้ใช้งาน รหัสผ่านหรือว่า Pin Code เสร็จสมบูรณ์จากที่ฝ้ายได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพบปัญหาหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนนะคะ สายด่วนของทางรัฐบาล โทร 1111 หมายเลข 4 ตัวจำง่ายๆค่ะ 1111 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำแล้วอยู่ในขั้นตอนที่ 2 ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ วันที่ 16 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ระบบเขาก็จะให้ทำยืนยันตัวตน KYC กับแอปพลิเคชันทางรัฐ สร้างบัญชีผู้ใช้งานโดยการกำหนดรหัสผ่าน Pin Code 6 หลักเพื่อไว้เข้าใช้งานตามปกตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลำดับต่อไปขั้นต่อไปก็จะได้ทำในขั้นตอนที่บอกไปแล้ว จะได้มาอยู่ขั้นตอนที่ 3 แบบนี้ เพื่อรอลุ้นว่าจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือไม่นั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สามารถติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ